อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้เรามาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะขวัญก็จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะคะ แล้วเรื่องที่ขวัญจะชวนเพื่อนๆคุยในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนะคะ แรกๆโอ้ยคือแบบดีจังดีจังเลยดีใจหายนะคะ สุดท้ายก็เลิกกันนะทุกคนค่ะ นี่แหละคือความรักที่ไม่ได้มีศาสนาเป็นกติกาอยู่ในการดำเนินชีวิตนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความเบื่อนะทุกคนค่ะนะ คนเราอะถ้าแบบลองกินอะไรเหมือนเดิมซ้ำๆๆๆทุกวันเป็นเวลานานๆมันจะเบื่อไหมทุกคนค่ะ มันก็เหมือนกันนะคะกับการใช้ชีวิตของเรานะคะถ้าสมมติว่าคนคนหนึ่งอยากรักกับคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มีศาสนารวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ไม่มีไม่เอาศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตนะทุกคนค่ะแน่นอนเลยว่า รู้ไส้รู้พุงไปไปมามากลายเป็นความเบื่อนะคะ มนุษย์ทุกคนนะคะย่อมมีความเบื่ออยู่แล้วนะคะนะแรกๆก็ดีดีแหละ คือดีทุกอย่างนะคะ คือแบบอยากได้อะไรก็เอามาประเคนให้นะคะ คือถึงแม้ว่าเขาอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ต้องการอะไร ก็เอามาประเคนให้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันรู้ไส้รู้พุงกัน มันก็เลยกลายเป็นความเบื่อกลายเป็นความแบบเหมือนเคยชินอะทุกคนเข้าใจไหมมันก็เลยแบบ คือไม่อยากไปต่อแล้ว อยากพอแค่นี้คืออยากไปหาอะไรที่มันใหม่ๆนะคะ อยากไปหาอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้คือ อันเก่าอะมันคือกลายเหมือนแบบ เหมือนกลายเป็นว่ามันเก่าแล้วอะมันเกิดความแบบ เกิดความเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ตื่นเต้นแล้วเอาง่ายๆนะคะมันไม่ตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละทำไมความรักนะคะ จึง จึงจึงสั้นความรักจึงไม่ยืนยาวนะคะ ความรักจึงไม่ไปตลอดรอดฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะทุกคนค่ะทำไมนะคะศาสนาจึงส่งเสริมนะคะให้นิกะก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเรียนรู้กันหลังนิกะค่อยไปรักกันหลังนิกะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อิสลามนะคะไม่ได้ส่งเสริมให้แบบอยู่กันก่อนอยู่กินกันก่อนแต่งงานทุกคนค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้นั่นแหละเกิดความเบื่อแล้วก็เลิกลากันไปนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็เห็นมาเยอะนะทุกคนค่ะ แม้กระทั่งตัวขวัญเองนะคะ ที่ เอ่อสมัยก่อนนู้นนะคะ ที่ยังแบบไม่ได้เข้ารับอิสลามยังไม่ได้รู้จักอิสลามทุกคนค่ะ ก็เป็นเหมือนกันคือแบบว่าอย่างนึงแล้วมันก็เป็นความรักแบบเด็กๆอะทุกคนค่ะแล้วแบบพออยู่ๆไปแล้วแบบเราก็มีอนาคตของเราทุกคนเข้าใจไหมเราก็ต้องแบบเดินแบบไปตามทางของเราที่พ่อแม่ให้เราเดินที่พ่อแม่ขีดเส้นไว้ให้เราเราต้องเรียนหนังสือต้องเรียนให้จบปริญญาอะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า
मैंने कहा हम्म हम्म।
เอ่อรู้ นะคะเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเลิกลากันไปต้องจบกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละแล้วพอขวัญไปเจอคนอื่นๆนะทุกคนค่ะบอกว่าเออเนี่ยมันเป็นรักแท้รักเดียวของฉันแล้วฉันก็จะรักตลอดไปแต่สุดท้ายแล้วคือเป็นไงก็ต้องเลิกลากันไปนะทุกคนค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างมุมมองต่างคนก็ต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองต่างคนก็ต่างที่จะแบบใช้ชีวิต เพื่อที่จะหาอนาคตของตัวเองนะคะแล้วสุดท้ายมันก็ต้องแยกกันอะไรอย่างเงี้ยคือ ถ้า ย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกจริงๆไหมทุกคนใช่ไหมนั่นแหละคือมันมันมันเป็นอะไรที่แบบจะบอกว่าเสียเวลาไหมกับกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นคือบอกว่ามันเสียคือขวัญจะบอกว่ามันเสียเวลานะแต่คือเราไม่รู้ไงว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมขวัญเข้าใจนะคะว่าอนาคตไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่าเออนะสิ่งสิ่งนี้มันไม่ดีสำหรับเรานะคะแน่นอนแหละว่าถ้าสมมติว่าแบบอยู่ๆกันไปอย่างเงี้ยแล้วแบบวันนึงเกิดเขาเอ่อไปเจอคนที่ดีกว่าก็ได้นะก็ปล่อยเขาไปได้นะแต่ว่าบางทีเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราเคยแบบเขาเรียกว่าคุยกันไว้พูดกันไว้เออฉันจะมีเธอคนเดียวฉันจะรักเธอคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาวันนึงมันเกิดอะไรขึ้นกับเราเหมือนแบบเราต้องการเขาอยู่ข้างๆเราแล้วเขาคือแต่เขาเนี่ยตีตัวออกห่างไปแล้วตีใจออกห่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องการเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันยากนะทุกคนค่ะที่แบบจะดึงเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือคนถ้ามันเริ่มเบื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วเนี่ยคือมัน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 เอากลับมายากจริงๆขวัญบอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะถ้าสมมติว่ามีใครสักคนเนี่ยเขาจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะถ้าเป็นมุสลิมะนะคะที่ นับถือศาสนาอิสลามนะคะหรือว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นมุสลิมเหมือนกันนับถือศาสนาอิสลามเหมือนกันบอกเขาไปเลยนะคะว่า ถ้ารักฉันจริงๆเนี่ยเธอต้องทำตามศาสนาของเธอนะเธอต้องทำตามให้มันถูกต้องนะคะไม่ใช่ว่ามาแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบนั้นนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะคะแล้วก็ความรักของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหลังนิกะห์นะคะนั่นแหละทำไมเวลาแรกๆอ่ะคนเรารักกันทำไมถึงดีดีก็มันอยากได้อะทุกคนค่ะนะเพราะมันอยากได้มันก็ทำดีทุกอย่างนั่นแหละนะคะพอมันได้เราไปแล้วมันก็นั่นแหละเริ่มออกลายและอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้นะคะ คือเยอะมากนะคะแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้มีเยอะมากทุกคนค่ะพอได้เราแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออนะมันก็เหมือนกลายเป็นของตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเขามาทำดีกับเราเนี่ยหยุดเขาไว้ก่อน เธอมาทำดีถามเขาไปเลยเธอมาทำดีกับฉันเธอหวังอะไรกับฉันหรือเปล่าถามไปเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เขามาทำดีมันก็มีหลายเหตุผลนะคะคือบางทีมาทำดีเพื่อหวังผลนะคะมาทำดีเพื่ออยากให้เราชอบเพื่ออยากให้เรารักเพื่ออยากให้เพื่ออยากให้เราเนี่ยตอบรับเขายอมรับเขาเข้ามาในชีวิตของเรานะคะนั่นแหละคืออีกเหตุผลหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายากหน่อย มันก็จะดีมากนะทุกคนค่ะยากในนี้ก็คือแบบจะว่าเล่นตัวก็ไม่เชิงทุกคนค่ะเราก็แบบ บอกเขาไปเลยว่าอย่ามาทำดีกับฉันแบบนี้นะอย่ามาทำดีกับฉันแบบนี้เลยเธอหวังอะไรหรือเปล่าถามเขาไปตรงๆเลยทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาจะรักเราจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้จะมาทำดีอะไรกับเราขนาดนั้น ไม่ได้ว่าแบบวันสำคัญไม่ได้โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือไม่มีหรอกถ้าเขาแบบจะจริงใจกับเรา ถ้าคนที่เขาจะจริงใจกับเราจริงๆอยากจะแต่งงานกับเราจริงๆอยากจะดูแลเราจริงๆจะอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเราไปตลอดชีวิตจนตายจากกันเนี่ย คืออันดับแรกเลยนะคะเขาก็จะเขาก็จะถามเลยนะคะว่า เธอเนี่ยต้องการให้ฉันอยู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเธอไหม เธอต้องการจะแต่งงานกับฉันไหม เขาจะถามแบบนี้เลยนะทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันร่วมกันจริงๆนะคะนะ คือส่วนใหญ่แล้วที่ขวัญเห็นคือบอกว่า โอ๊ยแรกๆมาดีเหลือเกินดีใจหายนะคะ สุดท้ายก็ เหมือนตายจากกันนั่นแหละเลิกกันนะทุกคนค่ะนะ มาทำให้เราเสียเวลามาทำให้เราเสียใจ นะคะคือบางทีคนเราขวัญขวัญเข้าใจนะว่าเอ่อเราเนี่ยก็ต้องการความรักต้องการความห่วงใยจากคนคนหนึ่งที่เขาจะมีให้บางทีเนี่ยคนบางทีเขาก็แบบไม่ได้มองถึงจุดนั้นไงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงที่สตรองเกิน เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากนะคะจนเขามองไม่เห็นว่าจุดไหนบ้างที่มันเป็นจุดอ่อนของเรา จุดไหนบ้างที่เขาควรจะเข้ามาเติมเต็มให้เรานะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สนใจเรา เขาไม่ได้ใส่ใจ เขาไม่ได้ใส่ใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเราเข้มแข็งได้เราก็มีมุมที่อ่อนแอบ้างก็ดีเหมือนกันก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเรานะคะรู้แหละว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งอดทนขวัญนี่เลยคนหนึ่งทุกคนค่ะคือไม่เห็นหรอกมุมแบบมุมอ่อนแอของขวัญน่ะไม่เห็นหรอกจนกระทั่งแบบขวัญได้มาแต่งงานคือบางทีขวัญก็ฟังศาสนาไปแบบ จะว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควรนะทุกคนค่ะคือประมาณว่าแบบ ผู้หญิงเนี่ยอ่อนแอบ้างก็ได้นะแบบเวลาอยู่กับสามีถ้าเป็นแกล้งว่าเอออ่อนแอมั่งทำอันนั้นไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ทำโน่นไม่ได้ทำนี้แต่พออยู่คนเดียวนี่นะคือแบบหือยกกระสอบดินยกถังน้ำคือแบบ เหมือนแบบไม่รู้อะไรมาจากไหนอะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเราก็มีมุมอ่อนแอบ้างบ้างก็ดีนะทุกคนค่ะเขาจะได้รู้ว่าเออเนี่ยเราต้องการเขาอยู่เหมือนกันนะถ้าเราเข้มแข็งไปบางทีเขาคงจะรู้สึกว่า คือเราอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองได้คือไม่ต้องการเขาแล้วประมาณนั้นนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะให้ดีเลยเนี่ย นะคะขวัญอยากจะแนะนำนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นมุสลิมเนาะนับถือศาสนาอิสลามนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่นะคะถ้าไปรักกับพี่น้องต่างศาสนิกอย่างเงี้ยคือเราก็ นะคะถามเขาก่อนเลยว่าฉันไม่ได้บังคับเธอนะ เออฉันไม่ได้บังคับให้เธอเนี่ยมาอยู่ในศาสนาของฉันนะแต่ว่าถ้าในเมื่อเธอไม่ยอมรับศาสนาของฉันฉันก็ไปต่อกับเธอไม่ได้นะคะเราก็เลี่ยงเลยนะคะถ้าเลี่ยงได้นะคะอย่าบอกอย่าบอกว่ารักกันรักเขาแล้วเขาก็รักฉันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหตุผลที่แบบจะว่าฟังขึ้นไหมมันก็ไม่มันใช้ไม่ได้นะคะสำหรับอิสลามนะทุกคนค่ะคือถ้าสมมติว่าเขารักเราจริงๆอ่ะรักเราเพื่ออัลเลาะห์รักเราเพื่อศาสนา แค่ศาสนาของเราเขาต้องเข้าได้ถ้าเขารักเราเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจริงๆแค่ศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ที่ง่ายมากถ้าเขาจะเดินเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะการที่รักกันแล้วทำดีทำดีต่อกันอุ้ยสารพัดสารเพพอสุดท้ายได้กันก็เลิกกัน นะมันเป็นอะไรที่เสียใจเสียเวลาเสียความรู้สึกคือหลายๆอย่างอะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็การที่เราจะจะจะรักใครสักคนนะคะอยากจะให้เขามาใช้ชีวิตร่วมกับเราเนี่ยไม่ไม่จำเป็นหรอกนะว่าแรกๆจะดีเลิศประเสริฐศรีถวายให้ทุกอย่างนะคะคือมันสามารถที่จะทำได้หลังจากที่แต่งงานกันแล้วทุกคนค่ะขวัญก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันทุกคนค่ะคือกับสามีเนี่ยแรกๆอ่ะแกไม่ได้อะไรให้ขวัญเลยนะทุกคนค่ะคือแบบพอเจอหน้ากันแล้วก็ถามแต่งงานกันเลยขวัญจำได้คือประมาณว่าแบบขอแต่งงานกันแล้วแบบไม่ได้มีอะไรให้เลยนะทุกคนค่ะไม่ได้มีเซอร์พงเซอร์ไพรส์มีอะไรสักอย่างนะเออนะเนี่ยขวัญมาได้หลายๆอย่างเลยเนี่ยหลังแต่งงานทั้งนั้นไม่ไม่ว่าจะเป็นความห่วงใยความรักนะคะการเอาใจใส่เนี่ยคือหลังแต่งงานทั้งนั้นเลยนะทุกคนค่ะคือแบบ โทรศัพท์เอ่ยไม่ว่าจะเป็น แหวนแก้วแหวนเงินทองอะไรก็ตามแต่นาฬิกงนาฬิกา เออคือขวัญมาได้แบบหลังแต่งงานหมดเลยทุกคนค่ะสามีก็จะเออนะเอ่อครบรอบวันแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ยแกก็ซื้อมาให้วันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีไม่ไม่ได้มีวันสำคัญอะไรแกก็ซื้อให้ทุกคนค่ะมันจะเป็นแบบนั้นนะคือแล้วมันก็จะมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วสิ่งพวกเนี้ยที่เราทำให้กันนะมันก็จะสานต่อไปเรื่อยๆสานต่อความรักของเราไปเรื่อยๆนะฮะไม่ใช่ว่าแบบ เหมือนแบบทำกันเหมือนแรกๆแล้วก็แบบ เกิดความเบื่อแล้วก็เลิกลากันไปอย่างนั้นมันไม่ใช่แต่พอ คำว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะแต่งงานกันมามันก็จะอีกแบบหนึ่งแล้วนะทุกคนค่ะมันใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งแล้วนะเรามาเรียนรู้กันทีหลังว่าเออเนี่ยเธอชอบกินแบบนี้นะฉันชอบกินแบบนี้นะอ่ะเห็นไหมมันก็จะแบบอ๋อฉันทำให้เธอเธอทำให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสานต่อไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะแบบเรียนรู้กันไปเรื่อยๆคือจริงๆแล้วการที่เรามาเรียนรู้กันหลังแต่งงานมารักกันหลังหลังแต่งงานเนี่ยคือมันจะไม่มีที่จบสิ้นสักทีทุกคนค่ะมันจะมีอะไรที่ให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะมันก็จะทำให้เราแบบสานต่อความรักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตายจากกันนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าใครนะคะจะคบกับคนมุสลิมนะคะที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะขวัญพูดอยู่ในหลายๆวิดีโอเลยก็คือต้องเรียนรู้ศาสนาก่อน ต้องรู้ศาสนาแล้วเราจะได้เปรียบนะคะว่าอิสลามเขาเป็นแบบไหนเขาทำยังไงนะทุกคนค่ะนะขวัญจะบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะชอบรักอยู่กับผู้ชายที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยใช่แหละตอนนี้เขาอาจจะแบบไม่มีใครนะคะเขาอาจจะแบบมีแค่เราอาจจะคุยกับแค่เราบอกรักเราอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วทุกคนค่ะเขาก็ต้องเลือกผู้หญิงที่อยู่ในศาสนาเดียวกันมาเป็นแม่ของลูกของเขานะทุกคนค่ะเขาจะไม่เอาเราหรอกถ้าเขาถ้าเราเนี่ยไม่ยอมรับนับถือศาสนาเดียวกันกับเขาเขาจะไม่มาเอาเราหรอกนะคะเขาก็จะโน่นแหละไปเอาคนที่พ่อแม่เขาหาให้นะคะไปเอาคนที่นับถือศาสนาเดียวกันมาอยู่กับเขาอยู่ดีแต่ว่าถ้าเราเนี่ยยอมรับนับถือศาสนาเดียวกันกับเขาได้เนี่ยเขาก็จะยอมรับในตัวเรายิ่งกว่าผู้หญิงในในศาสนาเดียวกันกับเขาซะอีกเพราะว่าเรายอมรับในศาสนาของเขาได้เขายิ่งจะรักเรานะคะเพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะอย่าดีใจไปนะคะถ้าใครมาทำดีกับเราใน ครั้งแรกที่เจอกันนะจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นความประทับใจในครั้งแรกแหละเออนะแต่ว่าพอแบบทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งไปอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าแบบ เออซ้ำๆซากๆกลายเป็นความเบื่อนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้ความรักมันยืนยาวนะคะแต่งงานกันนะคะแล้วความรักนั้นน่ะให้มันเกิดหลังนิกะให้มันเกิดหลังจากที่แต่งงานกันมันจะยืนยาวและมันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ด้วยกันไปตลอดรอดฝั่งนะคะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่อยู่ทางไทยก็ตามนะคะที่กำลังคบหากับหนุ่มปากีสถานอยู่นะทุกคนค่ะนะขวัญก็เป็นกำลังใจให้นะทุกคนค่ะถ้าเรานะคะสามารถที่จะยอมรับ ศาสนาอิสลามได้ถ้าเราสามารถที่จะยอมรับในการที่เราจะย้ายมาอยู่กับเขาได้นะคะขวัญก็เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจช่วยให้นะคะทุกอย่างมันราบรื่นให้มันประสบความสำเร็จนะทุกคนค่ะนะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ถ้าใครเข้ามารับชมรับฟังวิดีโอเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามมาส่วนตัวก็ได้นะคะเดี๋ยวขวัญจะไปลิงก์ Facebook ขวัญไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ